สวัสดีครับพี่น้องครับผมธำรงศักดิ์ ไสยรามครับผมธำรงศักดิ์ ไสยรามเล่าเรื่องครับพี่น้องครับวันนี้ คือวันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเจ็ดครับวันนี้อาจจะเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งสำหรับคนหลายๆคนที่อีกไม่นานจะรอครับสี่โมงเย็นก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วว่าใครจะโชคดีหรือใครไม่โชคดี วันนี้ครับพี่น้องครับผมโชคดีครับวันนี้มากับน้องโอ๊ตนะครับธนากรนะครับธนากรนะครับ มาที่แลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่ง ที่โคราชคือแลนด์มาร์คของ เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ซึ่งมีความยาวนะครับพี่น้องครับ เจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับ เจ็ดสิบจุดห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร มีความกว้างนะครับพี่น้องครับห้าสิบเก้านะครับจุดหกสี่เซนติเมตรและมีความสูงประมาณสิบเก้านะครับจุดเอ่อสิบเก้าเมตรสามสิบสามเซนติเมตร วันนี้ครับเรามาวันนี้ก็คือเพื่อจะมาให้พี่น้องเห็นว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาถึงปีนี้นะครับพี่น้องครับก็ประมาณสี่ปีแล้วครับที่ คุณประโมทลิมใหม่นักธุรกิจหนุ่มซึ่งเกิดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันนี้คงจะอายุ สี่สิบสี่ ปี อีกไม่นานจะรอหรือว่ามีจังหวะเราจะขอได้สัมภาษณ์เรื่องความสำเร็จอีกต่อไป แต่วันนี้เราจะเล่าสู่พี่น้องฟังว่าเห็นไหมครับข้างหลังผมนี่จะเป็นสนามบินและเป็นแลนด์มาร์คมีเนื้อที่ร้อยไร่ เครื่องบินลำที่พี่น้องเห็นนะครับไม่ได้ยกมาทั้งเครื่องบินนะครับเอาชิ้นส่วนมา เอามาตั้งแต่ไหนครับเอามาตั้งแต่จอดนิ่งๆอยู่ที่สนามบิน สนามบิน หนองเตงครับที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับตำบลด่านช้างครับที่เฉลิมพระเกียรติ สิบปีที่ผ่านมาครับจอดนิ่งๆรวมมาถึงปีนี้วันนี้เอามาจอดเพื่อให้เห็นภาพพจน์ระยะไกลและเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่มากโดยนักธุรกิจชื่อดังนะครับคุณประโมทลิมใหม่ อาสาเป็นคนบุกเบิกนี่ราคาเครื่องบินนี่ประมาณสามสิบล้านนะครับ แต่ราคาที่ร้อยไร่เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ผมคาดว่าประมาณร้อยล้าน รวมแล้ววันนี้ครับครบสี่ปีครับเห็นจะได้ที่เครื่องบินลำนี้จอดอยู่ที่นี่และมีร้านอาหารมีร้านกาแฟนะครับจันทร์ถึง จันทร์ถึงพฤหัสก็จะต้องตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม หรือห้าทุ่มนะครับแล้วก็ศุกร์ถึงอาทิตย์ก็นะครับเปิดตลอดเวลาพี่น้องครับผมธำรงศักดิ์ ไสยรามวันนี้มาเสนอประเด็นใหม่ให้พี่น้องฟังว่าโคราชไม่ใช่หมูโคราชไม่ใช่กระจอกและครับสวัสดีครับคุณประโมทใหม่ครับวันนี้ผมธำรงศักดิ์ ไสยรามดีใจครับที่มาเจอน้องรักคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ท่านประโมทครับ อีกไม่นานจะรอนะครับนี่มิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยายนอีกสี่อีกสามเดือนก็จะครบสี่สิบสี่ปีนะครับท่านประโมทนะครับ
อ่าครับ
เป็นไงครับที่เห็นความสำเร็จของท่านประโมทเนี่ยนะครับนำมาเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
นะวันนี้ท่านประโมทมีแรงบันดาลใจนะครับที่มาทำเรื่องนี้ครับเรื่องสนามบินนี่ครับ
ครับ ก็อยากให้โคราชเราเป็นมีแลนด์มาร์คให้มีที่พักผ่อนหย่อนใจกลางเขาเรียกว่าป่ามัน อ่า
โอ้แสดงว่าแรงบันดาลใจใช่ไหมครับวันนี้แรงบันดาลใจนี่มีอีกหลายกิ๊กไหมครับตอนนี้ครับยังเหลืออีกหลายกิ๊กไหมครับที่จะต้องพัฒนาต่อเนื่องเพราะว่า
ครับ
มันหลังจากโควิดแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าใครฉลาดเฉลียวถ้าใครสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เนี่ยท่านประโมทลองเพิ่มแรงบันดาลใจให้ฟังอีกสักยกทีครับจะเพิ่มอะไรบ้างครับตรงนี้
คือแนวคิดที่เรามานะเราไม่มีอะไรมากครับ หลักบริหารคือเรียกว่า ไล่คู่แข่ง สร้างคู่ค้าอ่าวิธีการคือไล่คู่แข่งคืออะไร
อื ม
สร้างคู่ค้าคืออะไรก็คือทุกอย่าง รอบๆเราไม่จำเป็นต้องจะต้องมามีสร้างอะไรแข่งกันก็คือเรา หาคนมาร่วมอย่างเรามีพื้นที่ในการขายของก็ชวนคนมาขายของอย่างสินสินค้าเรียกว่าของกลุ่ม เอส เอ็ม อี ของกลุ่มสินค้า โอท็อป ก็มีแนวคิดที่จะมาทำมาแล้วก็ ร้านขายของฝากของคนโคราชอะไรประมาณนี้ครับแหล่งคนนักท่องเที่ยว มามามาของเราเนี่ยก็คือเราเป็นศูนย์กลาง ของของโคราชแหละก็คือเรียกเขาเรียก
อืม
เขาเรียกว่าแลนด์มาร์กนะ จะจำลองตรงนี้มาเคยเคยไปถนนนิมมานนะครับอ่านิมมานที่เชียงใหม่
เฮ้ยไปเห็นไปเห็นไป ครับ
อ่าเราก็มองว่าตรงนี้มัน ลักษณะคล้ายๆกันคือยังไง คือหนึ่ง เรามีมหาลัย
ครับใช่เยี่ยมครับใช่
อ่าเหมือนเหมือนเชียงใหม่นะมหาลัยอยู่ด้านหน้าของเราก็หนึ่งมันมีเขาเรียกว่า
ครับ
setback ของการทำร้านเหล้า
อืม
สุราอ่าของเราจะพอดีคือเรื่องรถบันเทิงเนี่ยมันจะต้องมีระยะกิโลของเราจะไม่ไม่ถูกเพราะว่าการการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยอย่างน้อยเราก็หนีความบันเทิงไม่ได้อย่างพวกร้านเหล้าสุรา
ครับ ถูกต้อง ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเราก็จะทำตรงนี้เหมือนแหล่งมากมีแหล่งท่องเที่ยว เป็นท่องเที่ยวกลางคืนก็ต้องมีอ่าอาจจะมีผับมีบาร์มีกินมีเที่ยวจากเรียกว่าพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
อ่าเราก็มีสวนเกษตรด้านหลังนะครับประมาณสัก การก็เราเอาไว้ให้กับกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรเอาไว้ดูงานอย่างอย่างกลุ่มไหนล่ะกลุ่มก่อนจะกู้เงินธกสเนี่ยนะเราก็ต้องฝึกอาชีพก่อนก่อนก่อนจะให้ธกสจะให้กู้ต้องมีอาชีพทำเป็นหรือเปล่าคุณตอน ตอนกิ่งไม้เป็นหรือเปล่าอ่าคุณเลี้ยงสัตว์อ่าเลี้ยงโคของรัฐบาลที่จะส่งเสริมในการก็เรียกว่าการจะจะปล่อยกู้หรือว่าอย่างโควิดก็ดีไงตกงานกันเนี่ย จะหาอาชีพอะไร ให้กับชาวบ้านนะอาอาชีพอะไรล่ะ ก็ต้องเรียนก่อนไหม
ใช่ใช่ครับ
ดำนาก็ไม่ได้ดำเหมือนดำเมื่อก่อนไม่ได้ดำนาก็ แต่ว่าต้องการตลาดนาก็ต้องทำอ่ะเอ้ยทำไมจะเพิ่มมูลค่าของข้าวก็ต้องมีข้าวอินทรีย์
ครับใช่ครับ
ก็เรียกว่าเชิงคุณภาพแล้วกันอ่ะข้าวบ้านเราขายได้โลละสิบบาท ทำไมเราจะขายได้ยี่สิบบาท อ่าประมาณเนี้ยก็ก็ต้องหรอกคนเราเรื่องสุขภาพตัวนี้พอโควิดเนี่ยเราโควิดคืออะไรล่ะ มันเป็นโรคอะไรเราก็ไม่รู้เลยเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันมันมันจะต้องอันตรายเงี้ยแล้วก็เอาประเทศไทยก็เป็นเหมือนว่า
<laughs> ครับใช่ครับ ครับ
ชาวชาวเขาเรียกชาวโลกเลยกัน
ครับ
ให้ความยอมรับกับสาธารณสุข
ของคนไทย
ของคนไทยการกินอยู่
ครับเยี่ยมมาก
กินอยู่อ่าแล้วก็อาหารอ่ามันอาจจะเป็นเพราะอาหารก็ได้นะ
ครับ
เรื่องอากาศอาหารก็คืออาหารอาหารคือพวกกะเพราโหระพา หรือ สมุนไพรต่างๆที่จิปาถะของของเราเนี่ยเหมือนสมุนสมุนไพรจีนกับกับของจีนนะที่ของไทยเนี่ยก็พยาตำรับแผนไทยคือตัวนี้เราก็อยากจะให้
ครับ ครับผม ครับ
อ่ากลุ่มอสมถ้าเกิดเรามองมุมมองอะไรประมาณนี้อสมน่าจะ
ครับ
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือเป็นไม้ของสาธารณสุขบ้านเรา
ครับ
อาจจะส่งเสริมร่วมกับเกษตรเนี่ยเรื่องกับปลูกพืชสมุนไพร ประมาณเนี้ย
ครับโอ้เยี่ยมมากครับ
อ่า
ท่านประโมทครับหลังจากที่ท่านประโมทคุยเรื่องนี้ผมรู้สึกชื่นชมมากเลยแต่จริงผู้ว่าน่าจะได้ฟังคำพูดแบบนี้นะครับประธานหอการค้าน่าจะได้ฟังคำพูดแบบนี้แล้วก็นะครับตลอดจนประธานสาอุตสาหกรรมต้องฟังแบบนี้ท่านประโมทจะได้ไปร่วมคิดร่วมสร้างฝันให้โคราชเป็นจริง
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายครับผมอยากจะถามคำถาม ท่านจะฝากอะไรไปถึงผู้ว่าบ้างประธานหอการค้าบ้างและประธานอุตสาหกรรมบ้างและก็พี่น้องโอท็อปและอสมต่างให้มาร่วมมือกับท่านเพื่อให้สร้างฝันสิ่งที่ดีให้โคราชครับขอให้ท่านฝากนิดนึงครับผม
ครับ ครับ ครับก็ของท่าน ของผู้ว่าเราท่านก็ดำเนินการอยู่แล้วไอ้เราส่วนภาคเอกชนเนาะเราก็ อยากจะฝากท่านส่งเสริมกลุ่มเขาเรียกว่าอาจจะดูจากแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะสร้างแอปพลิเคชันในการรู้ว่าตกตกงาน แล้วก็เข้าเอ่อเข้าถึงว่าผู้ตกงานมีเท่าไหร่แล้วอ่าเขาเรียกว่าให้รู้ว่าคนที่อพยพถิ่นฐานจะมาอยู่เราเท่าไหร่แล้วคือเขาเรียกว่าข้อมูลพื้นฐานก่อนเนาะก่อนจะทำอะไรเขาเรียกหลักสำคัญก่อน หลักสำคัญพื้นฐานก็คือเรื่องข้อมูลดีกว่าอ่ะผมว่าให้ถึงแหล่งข้อมูลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมีข้อมูลเราค่อยมานั่งประมวลผมว่าแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องนักธุรกิจเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเขามีข้อมูลอยู่ในมือก็จะเป็นการเริ่มต้นในการทำทุกอย่างอันนี้อันนี้ผมก็บอกว่าข้อมูลพื้นฐานเรารู้หรือเปล่าคนอพยพถ้าย้ายถิ่นฐานตกงานเท่าไรยังไงอาชีพอะไรเราจะต้องเราเราค่อยมาวางงานกันว่าจะต้องมาวางแพลตฟอร์มในการสร้างอาชีพคนถนัดเกษตรหรือเราอาจจะดูดูดูจากการเริ่มลงทะเบียนในการเรียนกันแล้วกัน
อืม
อ่าเราคอยมาส่งเสริม ส่งเสริมอาชีพ อ่าไม่ก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมาต้องมาทำเกษตรทั้งหมด อ่าทำแพลตฟอร์มออนไลน์หรือก็เรามองว่าตอนนี้ผมผมมองว่าโคราชเนี่ยมองภาพใหญ่ดีกว่าผม พูดไปพูดมามันมันจะวนมันจะงงเรามองภาพพัฒนาโคราชเลยดีกว่านะครับ
เออนี่ตรงนี้ครับอยากท่านพูดตรงนี้นะครับ
นะ ผมผมถ้าเกิดเรื่องการเกษตรมันมันต้องใช้เวลาถ้าเกิดเราจะมาคุยกันประมาณสามขอสามนาที ผม สรุปลดละตัดตอนไม่ได้
ก็คุย ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมบอกว่าในทิศทางพัฒนาดีกว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสในการบริหาร อ่าเขาเรียกว่า
เป็น
โคราชเราหรือมีแนวคิดในส่วนหนึ่งที่จะไปร่วมผลักดันการพัฒนาโคราชผมมองเลยครับว่าคิดการใหญ่ครับคิดเล็กคิดใหญ่คิดเท่ากัน
เป็น อืมเยี่ยมมากครับท่านครับนี่ผมขนลุกเลยครับผมขนลุกเลย
อ่า ผมมองเลยครับว่า โคราชเนี่ย ต่อยอดดีกว่าเราเราบอกต่อยอดความเร็วสูงที่มาโคราช มันมาแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มาบางคนบอกว่าเอ้ยมันจะเกิดขึ้นเหรออะไรเหรอเพราะอันนั้นเขาไม่รู้เรื่องงบประมาณ ตอนเนี้ยเขาเซ็นสัญญาจนได้วงเงินถ้าเกิดวงเงินในการก่อสร้างความเร็วสูงผมขอบอกเลยว่าคือสร้างแน่นอนเสร็จแน่นอน late ได้ผมว่าอาจจะคำว่า late อ่ะอาจจะมีในอุปสรรคอาจจะ late นิดหน่อย
สามสิบปีนะครับเนาะ
ไม่มีถึงครับก็คือคำว่า late อาจจะ ครึ่งปีหรือหนึ่งปีไม่เกินนี้ครับเขาบอกว่าจะใช้ประมาณหกหกแปดเราอาจจะเลทสักประมาณเป็นหกเก้าแล้วกันนะ
ตอนนี้ตอนนี้หกสามอีกห้าปีอีกห้าปีมามาเป็นแสนล้านมา
ห้าปีอ่ะผมว่าได้ใช้แน่นอนอ่ะเขาบอกรัฐบาลเขาบอกว่าหกแปดผมบอกว่าก็เหมือนเรารัฐบาลก็เหมือนธุรกิจอ่ะกู้เงินมา เขาก็ต้องจำเป็นต้องก่อสร้างให้ให้ให้เสร็จ
ครับ
โดยอุปสรรคก็ต้องมีธรรมดาของการการงานก่อสร้างขนาดใหญ่ เนาะแล้วเพื่อเชื่อมโยงอาเซียนครับเรื่องรถไฟความเร็วสูงอ่ะผมผมตัดบทเลย โคราชได้ประโยชน์อะไรจากความเร็วสูง
เออดีมากครับพูดให้ฟังหน่อยครับเรื่องนี้ครับ
โดยตรงครับ คือหนึ่งโดยภาษีเนาะผมหลักการบริหาร รถไฟความเร็วสูงมันมาจอดแล้วเราควรเอาสนามบินโคราชอ่ะ ผลักดันครับเป็นนานาชาติครับก่อน ก่อนอู่ตะเภาครับเราต้องชิงครับชิงการนำของเจ้าสัว
อื ม
อู่ตะเภาคืออะไรอู่ตะเภารถไฟก็ยังไม่ไป วงเงินอยู่ไหนการบินไทยก็เจ๊ง
อืม
จะเกิดขึ้นไหม
โอ้คิด
เราไม่รู้
แน่นอนจริงครับ
อ่ะโคราชเกิดขึ้นเลยครับความเร็วสูงมีสนามบินนานาชาติมี
มอเตอร์เวย์ก็จะจบแล้วสิ้นปี
มันจบไปแล้วมันสร้างแล้วมันบางคนบอกจะได้ใช้ไหมคุณไปดูสร้างก่อนนั่นแหละคุณจะบอกว่าไอ้รัฐบาลมีเงินไม่เอาเงินไปช่วยโควิดไอ้รัฐบาลอันนี้ไม่จริงครับโคราชได้โอกาสจากจากการพัฒนาเมืองเราต้องเรียกว่าชิงเพราะไงชิงแนวคิดแกแนวนำเอาอย่างอย่างโอเคพี่เราเคยไปฮ่องกงนะ
ครับได้ อืม
ฮ่องกงโตอะไรเมืองช้อปปิ้ง เมืองช้อปปิ้งคืออะไรเมืองช้อปปิ้งก็คือโอ้โหพี่ไปดูตึกรามบ้านช่องแบรนด์เนม เทรนนำเทรนมาก่อนเราก็ต้องสร้างเมืองโคราชเนี่ย
อื ม
เป็นเป็นอ่าเทรนในการนำสมัยหรือโอเค ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยภาษี
โอ้แน่นอนจริง
ภาษีศูนย์เขาเรียกว่า ปลอดภาษีเพื่ออะไรเชิญนักท่องเที่ยวเชิญชวนมาช้อปปิ้งโคราชเป็นเมืองช้อปปิ้งไอ้เรื่องสินค้าแบรนด์เนมโอเคทำเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณไม่เอาภาษีคุณจะเอาเงินไหนไปพัฒนา
ครับ
คุณก็ต้องมุมมองว่าเฮ้ยที่ความเร็วสูงมาจอดโคราชเราก็ต้องหาเงินจากด้านอื่นเนี่ยใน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 แนวแนวแนวด้านเนี้ย
ครับ
มันไม่ได้จากภาษีเราก็ต้องเอามองว่า เอาคนมาก่อสร้างเอาคนมาก่อสร้างมาทำตึกทำอะไรอาจจะโอเคมองผมมองเลยครับผมคิดการใหญ่เป็นผมนะ ไม่รู้นะครับเป็นผมผมบอกขอเลยขอพื้นที่ทหารกองทัพภาคที่สองทหารกองทัพอากาศทั้งหมด กองทัพย้ายไปอยู่ไหนย้ายไปอยู่ต่างอำเภอที่ไกลๆอ่ะอย่างผมอย่างสมมติว่าบัวใหญ่เนี่ยเขาอยากได้ไหมก็ต้องไปทำประชาคมดูว่าเอาหน่วยงานทหารเอาไปไปอยู่ที่นู่นได้ไหมหรือต่างอำเภอที่มันไกลๆที่เราจะต้องรวมศูนย์ศูนย์รวมย่าโมคงเดิม
ครับ อืม อืม
ย่าโมยังยังเป็นหนึ่งแต่เป็นเมืองใหญ่
สารกลางสารกลางต้องย้ายไหมครับ
สารกลางผมบอกว่าไม่
เอามาย้ายจากนี่ดีกว่ามั้งที่ดินเยอะในพื้นที่
ผมบอกว่าสารกลางจริงเขาเรียกว่าไม่ต้องย้ายกันนะครับเขาเรียกว่า
สร้างใหม่สร้างใหม่สร้างใหม่
กระจาย สร้างใหม่ก็ได้ก็กระจายความเจริญ
อืม
คืออย่างโอเคหน่วยงานอย่างที่ดินเออเราย้ายก็ได้สารกลางจะอยู่ที่เดิมก็ได้แต่ว่าหน่วยงานราชการควรกระจายออกค่อยๆกระจายออก
มาอยู่ใกล้มหาลัยนะครับเนาะถ้าเกิด
ไม่ต้องครับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เราขอหน่วยงานพื้นที่ทหารมาประมาณประมาณเป็นหมื่นหรือสองหมื่นไร่นะผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขถ้าเกิดว่าจะศึกษาก็วิธีการไม่ยาก
ครับ
ผมก็มีถาม พี่ผมคนหนึ่งกับเขาก็เป็นอ่านักกฎหมายมือหนึ่งก็ถามว่าวิธีการ ได้ไหมได้ครับในไอ้เรื่องไอ้เรื่องการเอาขอพื้นที่ทหารก่อนเนาะหนึ่ง ให้พื้นที่ทหารมอบ ยกให้แก่ราชดุกับคืน
อ๋อครับ
หน่วยงานราชการก็คือไปขอ ราชดุมามามาพัฒนาพื้นที่
ครับ
เขาเรียกทำเป็นเขาเรียกเขาเรียกอะไร city เนาะ smart city นะครับสร้างเมืองใหม่ city
อ่าสมาร์ทซิตี้ครับเมืองเมืองใหม่สมาร์ทซิตี้
ครับ ที่จุดจอดคนเร็วสูงเลย อ่าแล้วเราเราก็บอกเราจะพัฒนาสนามบิน กองทัพอากาศน่ะเป็นสนามบินนานาชาติเลย
แต่ว่าหมายถึงว่าอ่าสนามบินอ่ากองบินสิบนี่นะครับนะแล้วแล้วแต่ว่าสนามบินที่อ่าหนองเต็งนี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับแล้วเป็น
อ่า น้องน้องน้องเต้งนี่เป็น
เป็นเป็นอู่ซ่อม
ก็ก็ยังเป็นทางเลือกจะเป็นอู่ซ่อมอู่อะไรก็ได้เพราะมันมันมันพร้อมหรือ เราบอกว่าจะบอกสนามบินนานาชาติยังอยู่ที่เดิมก็ได้แล้วก็ใช้คำว่าอ่าโมโนเรลหรือรถไฟ อ่ารางเบาก็ว่ากันไปเชื่อมเชื่อมต่อจากอ่าความเร็วสูงเพราะอะไรเพราะเพราะเพราะต่างประเทศเนาะจุดจอดความเร็วสูง
อืม อืม
หรือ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 เราจะย้ายจุดจอดกันนะความเร็วสูงไปจอดที่ขยับไปอยู่ที่
อืม
เชื่อมเชื่อมการบินก็ได้ครับ
อืม
คือคือถ้าเกิดว่าโอเคมันมันเดินทางสะดวกเนาะเราก็พูดถึงเรื่องลดภาษีที่เราแทนที่จะไปสร้างสนามบินที่ อ่าอะไรนะนครปฐม
ครับ
ดอนตูมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องเสียงบประมาณเป็นอะไรเป็นหมื่นล้าน
เมืองเขากำลังจะคิดจะสร้างครับนะ
อ่าที่จะสร้างอันนั้นนั่นคือภาษีอะไรภาษีเราภาษีประชาชนทุกคน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นหมื่นล้าน แทนที่เราบอกยกเลิกที่ที่นั่นแล้วมาสร้างก็คือเขาเรียกอันนี้ไม่ต้องสร้างครับขยายปรับปรุง ครับ
นี่แหละครับผมรู้สึกขอบคุณพี่น้องชาวโคราชมากเห็นท่านประโมทริมใหม่วันนี้ตอนนี้เรียนปริญญาโทด็อกเตอร์ใกล้จะจบแล้วมั้งครับผมว่านะครับ
ยังยังครับผมปวสครับ
เพราะว่าท่านประโมทริมใหม่นั้นท่าน แต่ทราบประวัติเขาท่านได้รับรู้ข้อมูลมวลชนจากท่านพิเชษฐ์ พันธโชติและท่านสวนะครับเนาะ
ครับใช่ครับ
และผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเป็นตั้งแต่เด็กเป็นคนที่น่ารักมากและเป็นคนพัฒนาการจนกล้ามาเปิด ลานบินหรือว่าจุดพอยจุดท่องเที่ยวนะครับเนาะแลนด์มาร์คที่นี่และผมเชื่อมั่นว่าวันนี้ครับโคราชขาดคนแล้ววันนี้ครับย่าโมขาดคนผมเชื่อมั่นว่า
ครับ
วิสัยทัศน์ที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้ยิ่งกว่านายกอบจยิ่งกว่าสสยิ่งกว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีผมภาวนาต่อด้านยาโมนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านประโมทคิดการใหญ่รวบรวมพลคนรักโคราชนะครับให้สำเร็จไม่ว่าเงื่อนไขไหนไม่ว่ากรณีไหนก็ตามแต่ครับวันนี้ผมขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหขนลุกเลยท่าน